สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะมาพบกับผมนะครับยามเย็นนะครับมาเบาๆกันพี่นะฮะมาชมแบบเบาๆกันบ้างนะครับวันนี้มีมาแค่15รายการนะครับเนิบๆยามเย็นนะครับนะใครที่สนใจองค์ไหนนะห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าพี่สำหรับวันนี้ยามเย็นถ้าชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับนี้นะครับเมื่อวานนะครับ ตอนค่ำนะฮะชนะจนเป็นรุ่นหลวงปู่จือนะครับแต่วันนี้ครับชนะจนเป็นของหลวงปู่บุญมานะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดความสวยเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับวันนี้นะฮะสามารถจับคู่ได้นะครับผมมีพิเศษมาให้นะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับปิดกันได้เลยนะครับวันนี้จับคู่องค์ไหนชอบองค์ไหนนะครับรีบจับคู่กันเลยนะครับห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยครับสำหรับวันนี้นะฮะ รายการที่1ครับนี่โอ้โหนะฮะ รายการนี้ครับนะนี่เลขค้นเบอร์47นะครับนี่ตอกชนะจนนี่คือลายมือหลวงปู่นะครับลายเซ็นหลวงปู่รายการนี้ครับนะลมดำหน้ากากสองกษัตริย์ครับหน้ากากเงินทองนะฮะนี่ฮะหลวงปู่บุญมานี่ครับความคมนะฮะเหมือนชนะจนเลยนี่ครับ รายละเอียดริ้วรอยนะครับเหมือนเป๊ะนะครับวันนี้นะครับเปิดแบ่งปันที่ นะฮะองค์นี้นะฮะ250 บาทนะครับ250 บาท นะครับจับคู่ได้นะพี่นะครับจับคู่ได้นะครับองค์นี้200 บาทจับคู่เหลือเพียงแค่400นะครับจับคู่เหลือเพียงแค่400 บาทนะครับต่อมาฮะองค์ที่2นี่ฮะ องค์ที่2เลขค้นเบอร์36ครับ องค์ที่2เลขค้นเบอร์36ครับองค์นี้220 บาทนะครับนะฮะองค์ที่2นะครับ ต่อมาองค์ที่3ครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองโอ้โหนี่ฮะ แบ็คโรเดียมลายทองนะฮะเจอแน่ฮะตามตลาด400 500แน่นอนนะครับเลขค้นเบอร์34นี่ฮะ โอ้โหแบ็คโรเดียมลายทองลงยาคุยพื้นนะฮะเต็มสูบเลยนะครับสำหรับชนะจนหลวงปู่บุญมาครับรายการที่3องค์นี้นะฮะขอแบ่งปันพี่น้องที่250 บาทจับคู่ได้นะครับจับคู่คิดเพียงแค่400นะครับ ต่อมาครับรายการที่4รายการนี้เป็นไทเทเนียมหรือไม่ใช่รายการนี้เขาเรียกว่า บูโรเดียมป่ะพี่นะใช่ไหมบูโรเดียมหรือเปล่าพี่เลขค้นเบอร์15โอ้โห สวยๆอย่างนี้เลยพี่นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โหความคม ความละเอียดเนี่ยฮะนี่ฮะ ชุบบูฮะนี่บูโรเดียมนะครับรายการนี้นะรายการที่4สวยจริงๆฮะ นี่ฮะความสวยพี่ บูโรเดียมนะครับ นะครับรายการที่4ครับรายการนี้นะฮะก็220 บาทนะครับจับคู่เพียงแค่400นะครับ ต่อมารายการที่5ครับเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากชุบทองครับเนื้อทองแดงหน้ากากชุบทองครับรายการนี้แบ่งปันที่220 บาทเลข code number 43นะฮะ นี่ฮะจับคู่ไปได้นะจับคู่ได้พี่ นะฮะจับคู่ได้เลยนะครับจับคู่จะเหลือเพียงแค่400 บาทนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับนี่โอ้โห รายการนี้เนื้อทองทิพย์นะเลข code number 30เนี่ยลงยาแดงพี่รายการนี้200 บาทนะครับรายการที่200 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมาแล้วรายการที่7ครับโอ้โหรายการ7รายการนี้นะครับนี่เลข code number 66กระดกซับครับเนื้ออัลปาก้าหน้ากากนวะนะครับนี่ฮะเนื้ออัลปาก้าหน้ากากนวะ นี่ฮะ เฮ้ยผมมีหลวงปู่จืออยู่องค์นึงนะแป๊บนึงนะพี่นะ แป๊บนะครับ หน้ากากนวะนี่ผมมีองค์หนึ่งนะฮะเพื่ออ่ะ นี่รายการที่8โอ้โห พี่ได้คู่นี้ไปจบเลยนี่ อัลปาก้าหน้ากากนวะคู่นี้นะ นี่ผมเอามาแจมให้นะครับถ้าใครเอาก็ยกคู่400ได้นี่ นะครับหน้ากากนวะขอ2ยี่นะครับแต่ถ้ายกคู่เอาไปเลยพี่400พี่คู่กันเลยไหมผมว่าสวยนะคู่กันเลยนะครับรายการที่8นะครับใครเอาแจ้งได้นะครับคู่นี้เดี๋ยวผมหยิบมาให้ ต่อมาฮะรายการที่9นี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อตะปูสังขะวนองนะฮะเลข code เบอร์40นะครับ paint เสมือนจริงครับ นี่ฮะรายการนี้280 บาทนะครับ280 บาท นะครับ นี่ฮะ ถ้ายกคู่นะครับใครจะเอายกคู่ไปนะครับผมขอ450 บาทแล้วกันถ้าใครยกคู่ไหนผมขอ450 บาทแล้วกันนะครับเพราะตะปูสังขะวนอง paint เสมือนจริงก็เอาไป paint ก็300-400แล้วพี่เชื่อผมนะฮะบอกได้เลยผมไม่โกหกนะฮะต่อมาเป็นรุ่นนี้พี่นะหลวงปู่จือผมมี3องค์นะครับมาแทรกให้3องค์นะครับเป็นรุ่นมงคลมหาเศรษฐี นี่ฮะรายการนี้เนื้อทองแดงมันปู เลข code เบอร์36ลงมันที่9พี่นะฮะฝังพลอยที่สังคติด้วยนะฮะ รายการนี้ฮะ180 บาทนะครับรายการนี้180 บาทนะไม่มีจับคู่นะครับ180 บาท นะครับรายการที่10นะครับต่อมารายการที่11ครับรายการนี้อัปปาก้าซาตินลงยาม่วงนะฮะลงยาโบไล่สีนี่ฮะลงยาจีวรเลข code เบอร์44นี่ฮะอันนี้ก็180นะครับลองเลือกชมดูได้พี่180 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่12ครับรายการนี้ นี่ครับ เอางี้ ผมให้รายการเนี้ย รายการที่10กับรายการที่12เนี่ยจับคู่ได้นะคู่300นะครับแต่ขออัปปาก้าซาตินเนี่ยผมขอ180แล้วกันพ่อนะพี่นะเพราะเหรียญเบิ้ลด้วยเลขเบิ้ลและสวยด้วยนะครับผมขอ180องค์นี้นะครับจบไหม นะครับวันนี้ก็เบาพี่นะฮะมีมาแบ่งประมาณนี้นะพี่นะทั้ง12รายการนะครับเบาๆนะครับหากชอบถูกใจกันไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะวันนี้ฝากขอบคุณพี่ๆนะครับสวัสดียามเย็นนะฮะทุกท่านนะครับชอบถูกใจกันไหนก็ทักมาได้เลยนะครับจากวันนี้ขอบคุณทุกท่านครั้งครับขอบคุณมากครับ